แรงบันดาลใจจะพามึงเริ่ม แต่วินัยจะพามึงไปถึงเป้าหมาย แรงบันดาลใจอ่ะมันก็เป็นแค่สิ่งที่มามาหายๆเว้ย วันที่มึงขี้เกียจ วันที่มึงเหนื่อย วันที่มึงรู้สึกว่ามึงไม่อยากทำอะไรเลย มึงก็จะไม่ทำอะไรเลย แล้วบอกกับตัวเองว่าเอาไว้วันหลังแล้วกัน แต่วินัยอ่ะมันคือสิ่งที่จะลากมึงไปต่อ เพราะมันคือการลงมือทำซ้ำแม้ในวันที่มึงไม่อยากทำก็ตาม กูยกตัวอย่าง ถ้าเป้าหมายของมึงอ่ะคือการติดมหาลัยดีๆสักที่ แต่วันเนี้ยมึงต้องตื่นไปโรงเรียน แต่มึงรู้สึกว่าแบบเอ้ยกูโคตรขี้เกียจเลยว่ะ กูไม่อยากไปโรงเรียนเลยว่ะ แต่มึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าถ้ามึงไม่ไปอ่ะ มึงก็จะขาดเรียนแล้วต้องไปตามงานทีหลัง แล้วถ้ามึงตามงานไม่ทัน ส่งงานช้า เกรดก็จะตก แล้วก็ส่งผลกับการเข้ามหาลัยของมึง ถูกต้องไหม มันก็เหมือนกันเว้ย การที่มึงอ่ะมีเป้าหมายอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การออกกำลังกาย การฝึก skill ใหม่ๆ การที่มึงอยากมีอิสรภาพทางการเงินอ่ะ สิ่งที่มึงต้องทำคือการโฟกัสและไปลงมือทำมัน แม้ในวันที่มึงไม่อยากทำมันก็ตาม จำไว้เสมอว่าถ้ามึงเริ่มด้วยแรงบันดาลใจ แต่ถ้ามึงขาดวินัย มึงจะไม่มีวันไปถึงเป้าหมายสักที